สวัสดีครับพี่น้องสุขุสุขคนสมงสมบัติครับ ครับพามาเบิ่งกับงัวมาเรียกกับงัวมาซื้องัวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้ก็เป็นงัวของหมอลำสงัด บ้านกุกกอก ตำบลบัวมาดอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ พี่น้องที่เราอยากได้เด้อครับเด้อเบอร์โทรศัพท์ผมขึ้นไว้ให้ หรืออยากเบิ่งตัวกิ่งกะที่อยู่ผมแจ้งไว้ข้างต้นนี่ครับ มื้อนี้มีงัวแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อ แม่ม่านครับ นี่จังซี่ครับ ครับส่วนราคารายละเอียดครับกสิ ผ้าลายเบิงเนาะพี่น้องเนาะ ครับสวัสดีครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปาย FC ของ ช่องอนันต์ออนทัวร์แล้วก็ FC ของหมอลำสงัดงัวงามเนาะครับ
ครับ
คลิปนี้ก็สิเป็นบางแน่ครับเพราะว่ามันบ่มีเวลาที่สิไปหา มาฝากพี่น้องปานใด
อืม
ครับเพราะว่ามันหน้าการหน้างานต้องซอยพี่ซอยน้อง
ครับ
ครับ มีทั้งแม่ลูกแม่มานครับ
ครับเอา วันนี้ก็จะพาพี่น้องไล่เบิ่งเนาะ ไล่กันไปตับพี่แล้วเนาะ
ครับ
ไล่กันไปตับพี่ครับเด้อครับเด้อเป็นแม่ลูกพี่ โอ้มันนี่มิตรงามเด้ครับว่าจะเป็นแม่ลูกแม่ท้องเอาเบอร์หนึ่งพี่น้องแม่ลูกลูกแม่นี่เนาะ
ครับ
อันลูกพ่อได้แล้วครับนี่
ลูก CY096
ลูก CY096 โอ้หนาดีเด้อครับเด้อนี่
ครับ
ลำโตหนาดีคุ้มกินนมแม่แม่บ่ให้กินหรอก แม่ถีบคุ้มกินนมอย่างเดียวเลย มองหันคือจังเต่านมแม่อยู่
แม่เราผสมแล้ว
เออ
เลยบ่อยากให้ลูกกินปานใด
วันนี้แม่ ลูกควบนี่ครับเปิดราคาหลายปานใด
เปิดราคาอยู่55,000ครับ
55,000
แม่นครับ
เอาพี่น้องครับ55,000แม่ลูกลูกแม่เป็นลูกใดเพิ่นครับนี่
ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
เป็นสองในท้อง
ท้องนี่ผสมพริกแดงไว้ ผ่านเดือนกว่าแล้วครับ
ขั้นแม่นติดลูกที่3เนาะ
คือว่าผ่าน แม่นครับเป็นลูกสามในท้อง
ผ่าน 1 เดือนนะครับเด้อผสมพริกแดง
ครับ
SJ581 ความสูงแม่หลายมันเลยครับ
คือ150บวกลบอยู่
150บวกลบเนาะ
ครับ
เอาครับเบิ้งหนาตูนนู่นสวดเด้อครับเด้อ นี่เพิ่นยันลูกออกโลดเด้ ว่าให้กินนมคุ้มกินนมแม่เสื้ออยู่ นมมีหนึ่งติ่งเนาะเห็นอยู่นี่เนาะ
ครับมีติง
น้ำไตน้ำลางเงาอาลาดเด้ครับเด้อ คอเนาะครับเนาะบัดนี้คอขาเล็บนี่ บาดแผล บ่มีครับบ่มีหม่องเปื่อยบ่มีหม่องโพง ลำตัวถือว่ายาวหนอกตั้งครับทรงเหลี่ยมก็ถือว่าเขาทาเด้ครับตัวนี้ บัดนี้เบิ่งเครื่องเข้าครับโค่นหางกะอวบพอดีพอดี บานี้ลำหางตรงโอ้ฝ้อยหางอูรัวเด้ครับนี่แม่นี่เครื่องดำปื้อๆครับ นี่ครับราคานี้ด้วยครับแม่ลูกซื้อ2รุ่น3ครับพี่น้องเมื่ออยู่อยากได้ครับ หรือว่าเบิ่งตัวจริงก็ได้ครับนี่ การหยอกการยืนนี่ครับ มีก็เห็นนมติ่งเดียวเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ ตามซองเบิ่งหาอยู่หม่องนี้หาตำหนิอยู่บ่มีนะครับเด้อ มีสำนั่นล่ะครับ เป็นว่าสีแดงงามครับหน้าเชิดดีหน้านุ่นตูนดี นี่บันไทยลำลามเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็เป็นตาอยากได้ผู้ลูกอ่ะ บัดยามสิเข้ากล้องแล้วย่างหนี ว่างหันมาเฟี้ยเมียอยู่จันว่าครับว่างหัน นี่ครับ นี่ครับบัดนี้ไล่ลูกมาแล้ว ลูกไปเล่นน้ำมูนี่ เป็นตัวดีพอสมควรแหละครับลูกอ่ะ บรรทายนี่ลามดี เพิ่นสิอายกล้องเลยพอดีเนาะ นี่ครับ50,000เท่าไหร่ก่อน
55,000ครับ
55,000นี่ครับแม่ลูกลูกแม่ด้วยครับเด้อ ลูกงามสุด2รุ่น3ครับ บ่ละมึงเบิ่งว่าจะมาหาแม่ก็ เดใส่นมโลด บ่ละบรรทายเพิ่น เบอร์ที่2ครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ท้องท้อง4 เดือนกับพ่อได้ก็ครับ
พริกแดงครับ
ท้อง4 เดือนกับพริกแดงอีกแล้วพี่น้อง
ครับ
ท้องไหนเนาะครับให้ท้องนี่
ท้องตัวที่สองครับ
ท้องตัวที่2ราคาเปิดร้านเลยครับ
เปิดไว้39,000
39,000
ครับ
ท้องตัวที่2เนาะ
ครับ
39,000ก็ถือว่าได้สดเด้ครับเนี่ย เพิ่นนี่จะออกสีนวลๆจักหน่อยครับ หน้านวลๆขาก็ตรงดีนอกเห็นโจโก้ ตัวนี้ได้ ยาวนี่สูงเติบเลยเนาะ ความสูงนี่จะประมาณ 100เห็นเนาะ
150 แม่นครับ
150บวกแน่นอนครับ
ครับ
น้ำใต้น้ำล่างเบอร์เรื่องครับเปิ้นขาใหญ่บรรทายลาม เครื่องแดงด้วยครับเด้อตัวนี้เครื่องแดง พุ่นอ่ะเปิ้นขาใหญ่ขาใหญ่ด้วยครับตัวนี้ข้อขาเล็บดี นี่ครับเนาะ มันคือยืนเบียดกันทั้งแต่ <laughs> โอ้โคนหางเมนี่ไหม โคนหางใหญ่ครับเนาะ โคนหางใหญ่ด้วยครับเด้อเอาพี่น้องได้ไปรุ่นแค่เพศเนาะ
ครับ รุ่นแค่เพศ
รุ่นว่าเพิ่นให้เพศแม่หรือเพศผู้แค่นั้นเด้อครับเด้อ
ครับ
ท้องรับประกันให้แน่นอนนมนี่บ่มีติ่งเนาะแม่นี่เนาะ
บ่มีติ่งครับ
นี่คอแข้งขาเอาครับ หนังหลายเด้แม่นี่เนาะ เป็นง้วนหนังหลายเด้อครับเด้อเพิ่นหนังหนาเติบเด้อ พุ่นน่ะ เอา เพิ่นนี่เป็นย่างของสไตล์เป็นย่างมา <laughs> โอ้ยังมาพี่เมียบัดนี้ เพิ่นอายกล้องครับเอานี่เบอร์1กับเบอร์2เนาะเบอร์2ราคาบอกไปก่อนเหรอ
39,000ครับ
เบอร์2ราคาเปิดไป 39,000นี่ครับพี่น้องโอ้
ครับ
หนาพี่น้อง39,000เป็นตาอยากได้ครับลงรถนี่คุ้มค่าเลยเหรอครับเนี่ย เบิ่งจากตัวเบิ่งจากราคาแล้วคุ้มค่าเติบ นี่พี่น้อง ไฟหางกับหอดดินมาไปเนาะ จูดินได้ครับพี่น้องไฟหางถือว่างามครับ นี่คือตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สองครับ
บ้านนี้ตัวที่สามเบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามเป็นงวดทองขึ้นจังไงครับ
เป็นงัวผ่านรอบได้เดือนกว่า
เป็นงวดทับผ่านรอบ1 เดือน
แม่นครับ
ขั้นแม่นติดท้องกับท้องแรกกันบ่
เป็นงัวสาวท้องแรกครับ
เป็นงวดสาวท้องแรกครับหนังหนาๆโอ้กินถุงบะเยาเลยครับแดงจึงคืนครับแม่นี่
ครับ
ราคาครับเบอร์สาม
ราคาอยู่45,000ครับ
ครับราคาอยู่45,000ความสูงนี่อยู่เท่าไหร่เนาะครับ
ความสูง155พุ่นเนาะ
155บ่ธรรมดาครับงวดระดับ155นี่
ครับ
สูง แต่ว่าเกรดนี่เกรดพรีเมียมเติบ เปิ้นขาใหญ่บรรทายล่ามเครื่องดำ กระดูกใหญ่ขาใหญ่เล็บดี น้ำใต้น้ำล่างย้อนโอนต้นเล็บหน้าเล็บหลังคอดีหมดเด้อครับเด้อ ข้อย้อนๆครับได้สดเขาพ่อตุปุนี่ แดงแห้งตัวนี้ครับ เบิ่งบันทายเบิ่งเครื่องครับบาดนี่ โค่นหางไงเครื่องดำปื้อๆโอ้ลามดีบันทายเปิด ตูนนู่นดียืนสวยครับ ไอ้บางคนตัวนี้ขาตรงเติบด้วยพี่น้อง บ่สิเป็นขาหน้าบ่สิเป็นขาหลัง เอาผู้ที่เอาไปเลี้ยงครับไปถ้าไปเอานอเนี่ยมันครับส่งดีๆส่งงามๆสิ เป็นตาจากได้นอได้แนวมันไว้อยู่เนาะ
ครับ
กับไปรุ่นแค่ติดบ่ติดแค่นั้นเนาะ
รุ่นแท้ติดบ่ติดกับพอ68
พอ กับ KF68 ได้ครับบาทเนี่ยโอ้ พอพันยางถือใจเลยบาทเนี่ย KF68 ครับ ของมัก ของชอบเลยครับเนี่ย เอาครับบ่มีตำหนิแม่นี่ซองเบิ่งซุหมองเราบ่เห็น นะครับบ่เห็นตำหนิเด้อครับเด้อ ด้านนี้อีก บ่มีเปรี้ยวบ่มีด่างดอกครับแม่นี่ปอดปอด พุ่นน่ะโอ้มักแต่สีแดงคักเนาะ
แดงแดงเกินซ้ำ
แดงคักแดงแน่แดงยังซ้ำครับแม่นี่ นี่คือเบอร์ที่3ครับ ต่อมาเบอร์ที่4ครับท้องบ่ครับ
ท้อง8 เดือนนะครับ
เบอร์ที่4ท้อง8 เดือนเปิดราคาเวลาเนี่ยครับ
เปิดราคาอยู่43,000ครับ
43,000เด้อครับเบอร์ที่4ลูกใดนอนในท้องอยู่เนาะ
ลูกตัวที่สอง
ลูกในท้องลูกตัวที่2กับพ่อใดครับทับไปนี่
31ครับ
KF31 โอ้ตัวนี้68เบอร์ที่3เบอร์ที่4 KF31 เอาครับไปรุ่นกันแค่เพศเนาะ เรื่องทองเขารับประกันให้เรียบร้อยเด้อครับเด้อออกสีเหลืองๆแม่นี่สีเหลืองนวลเม็ดเข่า บันท้ายลาม ยับเข้ามาเบิ่งกล้ามเนื้อโอ้เป็นมัดเป็นมัดเลยครับ
งัวดูกหมู
บานนี้โค่นหางไงครับปาดพี่น้องเครื่องดำปื้อปื้อเลยครับแล้วเบิ่ง โค่นหางใหญ่ลำหางสวยครับ นมนี่ซองหาติง บ่มีเด้อครับเด้อ บ่มีเด้อพี่น้องเด้อนี่ น้ำล่างก็ย้อนโอนต้นขี่ก็เพราะล่างเนาะครับนี่ ยังติดขาติดแข้งอยู่
ตามสภาพ
ธรรมชาติมาสภาพใด
ครับ
อยู่สภาพนั้นครับบ่ได้ตกได้แต่งหยังเพิ่ม ข้อขาเล็บนี่ก็ บ่ มีเปื่อยบ่มีบาดบ่มีเพดดอกสูงนี่
บ่ครับ
ประมาณหลายปานใดเนาะครับสูงนี่
คือได้อยู่ดอก145ครับ
45นี่เห็นแน่นอนเนาะ
เห็นอยู่ครับ
นี่พี่น้อง45นี่จังไดก็เห็นครับ โอ้ โพนคักเด้อตัวนี้เนาะ ท้องอ่างลางเลยครับเนี่ย บั้นท้ายสวยเลยครับเปิ้นขาใหญ่ครับ ฝ้อยหางนี่โอ้ อูรั่วเลย นี่ครับในราคา
43,000
43,000นี่ครับ
ครับ
พี่น้องเบิ่งอยู่ครับทองใหญ่ๆอ่างลึกๆแบบนี้ ไปรุ่นเอาแค่เพศครับ KF31 โอ้ตกเป็นตัวแม่คักแท้ๆเนาะ
แม่นครับแต่ว่ามันเริ่มมีอาการเลยนะ8 เดือนก็สิ8 เดือนกว่าแล้ว นมมันเริ่มลั่นใกล้แล้ว
ว่าใกล้แล้วเนาะ
บ่โดนหรอกครับน่า
ไปบ่โดนครับตัวนี้บ่โดนบ่โดน ในเบื้องทองเนี่ยกินน่องกันเลยเนาะ
ครับ
รุ่นครับต่อมาเบอร์ที่หาเนาะ
เบอร์5ครับ
เบอร์หาครับเป็นงัวแม่ม่านแม่ทองอีกตัวหนึงครับตัวนี้ท้องจากเดือนครับ
ท้อง5 เดือน
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกับพ่อใดครับ
ครับ ครับพ่อฮุตตัน
ตัวนี้ท้อง5 เดือนกับพุท
ครับ
ตันเบอร์ที่6ครับเปิดราคาไว้
เปิดราคาอยู่36,000
36,000อันนี้ประเทศถือคักได้บัตรนี่พี่น้อง งัวท้อง5 เดือนนี่ครับกับพุทตันนี่มีหลักฐานเนาะ
มีหลักฐานมีใบมีหลอดครับ
โอ้ถือว่าถือครับบัดนี้ความสูงเด้ครับแม่นี่
ความสูง150บวก
150บวกแน่นอนครับ
ครับ
ลูกใดท้องเนี่ย ลูกที่ไหนเพิ่นครับ
2 3เนี่ย
เอาบ2 กับ3
ตีไป บ่2กับ3เนี่ย
บ3กับ2นี่แหละ
ครับ
เป็นงัว น้ำลางหลายด้วยครับแม่นี่ น้ำลางย้อนโอนต้นครับคอขาเล็บดี ออกสีนวลๆล่ะครับบั่นนวลๆเหลืองๆ แต่ว่าขอบตาดำขอบหูดำเครื่องดำปื้อปื้อครับแม่นี่ติดโบด ติดดำหลายครับ โค่นหางบ่อวบบ่ใหญ่ปานใดพอดีพอดี ลำหางตรงครับพี่น้องฝ้อยหางนี่อยู่เล็บหน่อยเลยครับพี่น้อง ถือว่าเป็นงัวหางงามอีกตัวหนึ่งด้วยครับเด้อ หาซองเบิ่งตำนี้บ่เห็นครับ นี่หนาบักใหญ่เขาก็ใหญ่คือกันพันนี่เองเด้อครับเด้อ พันซุ่มเขาใหญ่ครับซุ่มนี่
มันเป็นน้ำพันธุกรรมเขาเป็นเราเป็นน้ำเหล้าน้ำกอครับ
เป็นน้ำเกลาน้ำก่อเพิ่น ครับในท้องนี่ลูกบามันครับกลับไปรุ่นเอาล่ะครับว่าเป็นตัวแม่หรือตัวผู้รอกินน้องรุ่นเพศอย่างเดียวครับได้ไปแต่แม่นตัวแม่อาญาคือพอนี่ครับเด้อเนาะ
ครับ
โครงสร้างแม่เพิ่นก็ดีเด้อครับเนี่ยมันบ่แม่นธรรมดาเด้อครับเนี่ยแต่ว่าเหลี่ยมได้ครับเหลี่ยมตัวดี งวดตัวนี้ครับเนี่ยในราคา
36,000
36,000
ครับ
นี่ครับเบอร์ที่5ครับโอ้ อ่านเห็นเลยครับแม่นี่ ลูกตกมากำไรแท้ๆครับ ต่อไปไปเบิ่งโตที่
หมดแล้วครับ
เอาวันนี้ไม่6ตัวป่ะครับ
มี6ตัว
โอ้ครับ6ตัวเอา อันนี้เบอร์ที่หาเนาะ
ครับ
เบอร์ที่หานี่ก็ทองล่อกินน่องครับล่อรุ่นลูกนี่ทับพาน ตัวนี้ก็ท้องแม่ลูกครับเอ้า มื้อนี้ครับพี่น้องเบิ่งกันอยู่6เบอร์5เบอร์เนาะ
5 เบอร์
แม่ลูกนี่ครับนำเสนอเลยครับนี่ย่ามคนเท่าไทยแล้วมากินนมนี่ ตะกี้บ่ให้คนไทยนี่โอ้งามเด้อครับลูกตัวนี้เป็นแม่งวดที่ให้ลูกงามเติบครับแม่นี่ นี่คือเบอร์ที่1ครับ ครับสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง เบอร์1แม่ลูกลูกแม่นี่ครับจนฮอดเบอร์5เนาะ
ครับ
มักตัวใดครับพี่น้องสนใจตัวใดอยากได้ตัวใด โทรมาสอบถามโทรมาต่อ ข้อมูลอันใดให้บ่ครบบ่จบครับโทรมาหาหมอลำเด้อครับเด้อเบอร์ขึ้นไปหาอยู่นี่ครับ เบอร์แรกกับเบอร์โทรเนาะ เบอร์ที่2กับเบอร์ไลน์ถ้าอยากเบิ่งงัวเพิ่มเติมกับไลน์มาครับเบอร์ที่2นี่แหละครับพี่น้อง ครับพี่น้อง มีอีหยังอีกบ่ครับ
ครับ สำหรับพี่น้องเนาะ ก็คือช่วงนี้มันคือว่ามันหัว หายากอยู่ ครับพี่น้องมีพื้นที่แล้ว อยากได้งัวไปเลี้ยง ไปกินหญ้าอ่อนกินเฟียงอ่อนหอมๆครับ ก่อนมันสิขึ้นหลายกว่านี้ครับเพราะว่างัวมันอึดแล้ว
อืม อืม
งัวหาน้ำบ้านพี่น้องก็บ่อยากขายให้เพราะว่ามันมีพื้นที่เลี้ยง
อืม
ครับมันหลายปัจจัย อยู่นี่คือ เรารับประกันอยู่เดือนหนึ่งก็คือบอกมาตลอด รับประกันเดือนหนึ่ง ระบบสากลยกเว้นมดลูกภายในเนาะ
อืม
อันนี้ หมอลำบ่รับประกัน
ครับผม
ครับ ก็ ต่างคนต่างอาศัยกัน หมอลำอยู่ได้คุมื้อนี้ก็ย้อน FC ย้อนพี่น้องล่ะสนับสนุนส่งเสริมติดตามให้กำลังใจ
ครับ ครับ
ครับ เบิ่งซื่อๆบ่ซื้อก็บ่ได้ว่าขอให้เบิ่งและติดตามถูกใจจั่งซื้อพอใจจั่งซื้อจั่งซี้
ครับ
ครับ เบอร์โทรก็
ขึ้นไปนี่ละ
ขึ้นไว้หั่นนะครับ
กับเบอร์ไลน์
อยู่หน้าจอกับเบอร์ไลน์ครับ
บอกเพิ่นแล้วครับ เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ได้อพี่น้องเด้อเบอร์แรกกับเบอร์โทรเบอร์สองเบอร์ไลน์เนาะ
ครับ ครับ
ครับ ยินข้าวแซ่บน่าหลับได้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ เงินทองเหลือใส่อังถุงนะพี่น้องเนาะบอกกันคลิปใหม่คลิปต่อไปครับ อนันต์ทัวร์กับหมอลำสงัดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ